นี่ทุกคนวันนี้ต้นจะพาทุกคนนะครับ มาดูพิธีรดน้ำดำหัวที่บนดอยกันครับ เรามาดูกันครับว่าบรรยากาศเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับในเมืองหรือเปล่านะครับ ที่นี่นะครับก็จัดขึ้นในวันที่ สิบ เมษายนนะครับ ก่อนสงกรานต์นิดนึง ในงานนะครับก็จะมีการทำอาหารหลากหลายอย่างเลยนะครับ นี่ครับเมนูนี้นะครับยำสาวไทยใหญ่ มีใครเคยกินไหมครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นที่เรามักจะเจอบ่อยตามงานบุญต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะครับ นี่เรียกว่าข้าวมูนห่อนะครับ ซึ่งเป็นของไทยใหญ่นะครับ แล้วก็เมนูนี้นะครับขาดไม่ได้ข้าวซอยแบบสไตล์ไทยใหญ่ครับ อร่อยมาก เรียกได้ว่าภายในงานนะครับก็จะเต็มไปด้วยของกินนะครับ ผู้ที่มาร่วมงานลูกหลานเนี่ย อิ่มกันทั่วหน้าครับ ส่วนผู้สูงอายุนะครับก็จะมาจากหลากหลายที่เลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านที่มีชุมชนชาวไทยใหญ่อยู่นะครับ ในพิธีนะครับก็จะเป็นการรับศีลรับพรปกตินะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่เหมือนเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการที่ลูกหลานนะครับนำข้าวของเครื่องใช้ของกินต่างๆนะครับ มาให้กับผู้สูงอายุในวันนี้นะครับ แต่ละท่านก็จะได้ของกินกลับบ้านไปคนละถุงแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะครับ บ้านนั้นก็จะเต็มไปด้วยของกินขนมนมเนยเยอะแยะเลยครับผม แล้ววันนี้นะครับพ่อผมก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ เพราะท่านเนี่ยก็อายุเข้า หกสิบ แล้วครับ ก็เป็นประเพณีรดน้ำดำหัวที่อบอุ่น และก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ให้และก็ผู้รับนะครับ